สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมเมืองคาวากุจิโกะกันค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เราเดินทางมาโดยรถบัสนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีคาวากุจิโกะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวไปซื้อตั๋วเพื่อเที่ยว ในเมืองคาวากุจิโกะกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะคะ ว่าเราทำวิธีอะไรบ้างในการเที่ยวครั้งนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ต้องไปซื้อบัตรค่ะ บัตรรถเป็นรถบัสทัวร์ค่ะ ที่เขาขายเป็นเหมาจ่ายรายวันนะคะ อันนี้เราจะซื้อแบบ เหมาอะค่ะ 2 วันนะคะ สามารถขึ้นรถนำเที่ยวได้ทั้งสีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะคะ แต่ละเส้นทางเนี่ยมันก็จะไปคนละเส้นกัน มันจะตอนที่ซื้อตั๋วค่ะ เขาก็จะมีแผนที่ให้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ซื้อมา2ใบ การซื้อตั๋วของเราอะค่ะ มันซื้อได้ทั้งเงินสด แล้วก็พวกบัตรวีซ่าต่างๆนะคะ อันนี้เราใช้ Travel Card ในการ รูดซื้อบัตรนะคะ ก็ใช้ได้ปกติค่ะ ไม่มีปัญหาเลย นี่รถมันก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่แรกที่เราไปก็คือสถานีที่ 9 ค่ะ สถานี number 9 นะคะ สถานีที่ 9 เนี่ยก็จะเป็นสถานีที่เขาเอาไว้ ขึ้นชมกระเช้าลอยฟ้าค่ะ กระเช้าลอยฟ้าเนี่ยก็จะไว้ชมเมือง จากด้านบนนะคะ ลงมาด้านล่างก็คือเนี่ยค่ะ ต่อแถวกันประมาณนี้เลย จุดซื้อตั๋วอยู่ด้านบนนะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นร้านขนมคุกกี้ของฝากค่ะ ที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้นะคะ นี่ตอนแรกเราก็แบบจะไปดีไหม ไหนๆก็มาแล้วค่ะ ก็ต้องต่อแถวสู้กันไป นี่แถวยาวมากค่ะ อันนี้ต่อแถวซื้อตั๋วก่อนนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นกระเช้านะ นี่เขาก็จะบอกเลยว่า ช่วงฤดูกาลเนี้ย เขาให้ขึ้นได้กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มต้น 9:30 ถึง 4 โมงเนาะ แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะ ระยะเวลาก็จะ น้อยลงนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งตั๋วรายเที่ยว ตั๋วไปกลับ หรือว่าตั๋วที่เหมาพร้อมกับเรือนำเที่ยวนะคะ สถานีเนี้ย สถานีที่ 9 นะคะ ก็จะมี เรือคอยให้ล่องชมทะเลสาบด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีราคาตั๋วบอกอยู่เนาะ นี่อันนี้ค่ะ ซื้อตั๋วมาแล้ว อันนี้ไปซื้อตั๋วที่ตู้นะคะ ก็จะมีตู้อัตโนมัติที่ซื้อเองได้กับไปซื้อที่เคาน์เตอร์ที่มีพนักงานขายให้นะคะ ตู้นี้ก็คือแบบซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็บัตรเครดิตเลยค่ะ สามารถแบบทำเองได้เลย เราก็แค่ออกแถวไปซื้อนะคะ นี่ก็เตรียมขึ้น cable car ค่ะ อันนี้คือแบบพนักงานก็คือแบบ alert มากนะคะ แบบตื่นตัวตลอดเวลาก็คือนับคนค่ะ เขาจะนับคนแล้วเขาก็จะกั้นเลยว่า โอเค กระเช้าเนี้ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยขึ้นได้กี่คนนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ค่ะ เราก็คิดว่า เอ๊ะเขาปล่อยขึ้นมาแล้วแบบ มันเต็มแล้วเราก็ไม่กล้าขึ้นนะคะ สรุปคือเขานับไปแล้วค่ะ เราก็เป็น2คนสุดท้ายที่เขานับไว้พอดี เขาก็จะบอกให้ข้างในเข้าไปอีกหน่อยนะอะไรเงี้ยค่ะ เราถึงจะได้เข้า นี่เราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะคะ ด้านบนก็จะมีร้านขายขนมค่ะ ขายขนมของฝากแบบอาหารว่างอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นขนม อันนี้อร่อยนะคะ ไม่รู้ข้างมันคืออะไร อันนี้เป็นขนมดังโงะค่ะ ที่เป็นรูปฟูจิ เราก็ซื้อมาคนละชิ้นนะคะ แล้วก็อันเมื่อกี้ค่ะ มันเหมือนเป็นไส้กรอกข้าวพันกับเบคอนนะคะ อันนั้นอร่อย นี่ก็เป็นวิวฟูจิ วันนี้โชคดีค่ะ ที่ท้องฟ้าก็ไม่ได้บังฟูจิไปซะหมดนะคะ แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างยังไม่โปร่งใสค่ะ แต่ว่าอีกวันหนึ่งอะค่ะ สวย เราจะมีคลิปอยู่นะคะ ในวันรุ่งขึ้น ฟ้าเปิดมากๆ แต่อันนี้ก็ยังดีค่ะ ขึ้นมายังเห็นแบบวิว อันนี้ซากุระกำลังจะบานเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่บานเต็มที่นะคะ แต่ว่าตรงเมืองโตเกียวอะบานแล้ว นี่เราก็ถ่ายมาให้ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ แบบอากาศดีมากๆเลยค่ะ คือแบบว่าเหมือนหนี PM 2.5 เมืองไทยไปที่ญี่ปุ่นก็คือแบบหายใจโล่งปอดมากๆ ก็จะมีวิวทั้งแม่น้ำภูเขาไงค่ะ แล้วก็มีร้านขายขนมข้างบนก็คือแบบโอเคเลย คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ คนมาเที่ยวเยอะ นี่ก็เป็นวิวทะเลสาบนะคะ เมืองคาวากุจิโกะนี่ก็จะเป็น1ใน5เมืองที่ชมทะเลสาบแล้วก็ให้ชมฟูจิได้ แบบเป็นวิวที่สวยงามมากๆค่ะ เป็นเมืองที่คนไทยนิยมมากันนะคะ นี่ใบไม้ก็เริ่มผลิแล้วค่ะ ดอกซากุระก็เริ่มมีบานบ้างแล้วนะคะ อันนี้เมื่อเราชมวิวหนำใจแล้วเที่ยวพอแล้วนะคะ ก็กำลังจะลงแล้วค่ะ ลงไปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวแบบด้านข้างมาให้ดูเนาะ พอดีตอนขาขึ้นเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายมานะคะ นี่ก็จะเป็นวิว ถ้าเป็นช่วงที่ซากุระบานๆกำลังแบบบานเต็มที่ในเมืองนี้น่าจะสวยมากๆเลยค่ะ ภูเขาน่าจะเต็มไปด้วยดอกซากุระ นี่ชมบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอรถค่ะ ต่อไปที่สถานี 20 นะคะ จริงๆที่เที่ยวเมืองนี้มันมีจุดให้เราแวะพักค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นเราก็จะเลือกได้นะคะ เราจะขึ้นลงสถานีไหนก็ได้ค่ะ ถ้าเรามีเวลานะคะ ก็คือตั๋วที่เราซื้อมันเป็นตั๋วแบบเหมาแล้วนะคะ ขึ้นลงกี่ครั้งก็ได้ ตอนขึ้นก็แค่โชว์ตั๋วให้พนักงานที่ขับรถดูแค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อตั๋วแบบเหมานะคะ เราก็สามารถใช้บัตร IC card บัตรเติมเงินนะคะแตะขึ้นเป็นรายเที่ยวได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ นี่เราก็จะลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ตอนที่รออยู่ข้างบนก็หวาดเสียวเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่พอลงมาอยู่ในกระเช้าก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นี่ถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วค่ะ อากาศก็เย็นๆค่ะ เราไปช่วงประมาณต้นเดือนเมษาก็10กว่าองศา ด้านบนก็จะยังเย็นๆอยู่นะคะ นี่ลงมาแล้วค่ะ อันนี้เรานั่งรถต่อมาที่สถานีหมายเลข 20อะนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสวน kawaguchiko Natural Living Center นะคะ ก็จะเป็นป้ายหมายเลข 20 ก็คือสุดทางเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบ เป็นจุดที่มีหอนาฬิกา แล้วก็จุดขายของฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว เราก็จะเลือกให้ทุกท่านมา ดูจุดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าแบบมันก็ค่อนข้างสวยค่ะ อันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สวัสดีค่ะ